ไปเยี่ยมชมบรรยากาศที่สวยงามนะฮะ เป็น สถานที่พักผ่อน นะครับ ที่อุดมไปด้วยอากาศที่บริสุทธิ์นะครับที่บริสุทธิ์มีแสงแดดมีสายลมมีสายน้ำนะครับความงดงามของชุมชนนะครับที่ทางผู้บริหารตลอดจน ทีมงานได้จัด สถานที่ท่องเที่ยว วันนี้ทางผู้บริหารบ้านนาถาวรนะครับแล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะครับก็จะมีของฝากให้กับท่านแขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ นายอำเภอชาญชัยขมานิคม ท่านสส รุ่งโรจน์ทองศรีนะครับท่านสจปริยพรท่านสาธารณสุขอำเภอท่านเกษตรอำเภอท่านพัฒนาการอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็บรรยากาศ สดใสสวยงามนะครับ ทราบว่าทางทางล่างก็มีการแสดงด้วยนะครับ มีการแสดงมีการร่ายรำนะฮะ ท่าน ต่อไปนี้นะฮะสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เส้นทางที่จะผ่านนะฮะผ่านไปอำเภอละหานทรายโนนดินแดงลงภาคตะวันออกนะครับ